In nomine Patris.
ปราบผีได้เงินไหม สงสัยหรือเปล่าว่าคู่รัก Warrens ในชีวิตจริงเขาหาเงินกันยังไง
Sounds confused.
เข้าฉายแล้วนะครับสำหรับ The Conjuring Last Rites ภาคสุดท้ายของแฟรนไชส์ที่จะปิดจบบทบาทของเอ็ดและ Lorraine Warren หลังจากประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามต่อเนื่องตั้งแต่เปิดตัวภาคแรกในปี 2013 กวาดรายได้รวมทั้งแฟรนไชส์ไปมากกว่า 2.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนับว่าได้กำไรมหาศาลเลยสำหรับภาพยนตร์ทุนสร้างหลัก 10 ล้านแบบนี้ แต่ถ้าพูดถึงตัวจริงของคู่รัก Warrens แล้วก็เคยสงสัยไหมครับว่าพวกเขาหาเงินมาจากไหนกัน เพราะว่าในหนังเนี่ยทุกครั้งที่ไปสืบเรื่องลี้ลับไปไล่ผีเนี่ยไม่เคยเห็นจะมีบ้านไหนที่ให้ค่าจ้างเขาเลยนี่ครับ
There is a family that desperately needs our help.
งั้นมาลองย้อนดูเส้นทางอาชีพของคู่รัก Warrens กันหน่อยดีกว่าครับ ย้อนกลับไปสมัยที่เอ็ด วอร์เรนยังหนุ่มนะครับ ในวัย 16 ปีเนี่ยเขาเคยทำงานเป็นพนักงานเฝ้าประตูโรงหนัง ซึ่งนั่นก็คือที่ที่เขาได้พบกับภรรยาของเขาลอเรนนะครับ ซึ่งหลังจากเริ่มเดทกันไม่นานเนี่ยตอนอายุ 17 เอ็ดก็ต้องไปเป็นทหารรบในสงครามโลกครับ และเมื่อเขากลับมาทั้งคู่ก็ตัดสินใจแต่งงานกันในปี 1945 และก็มีลูกสาวคนแรกในปีต่อมา หลังจากจบสงครามแล้วครับ ทั้งคู่ก็ได้เดินตาม passion ด้านศิลปะของตัวเอง ซึ่งเอ็ดเนี่ยเข้าเรียนที่ Perry Art School นะครับ แล้วก็เริ่มวาดภาพวิวทิวทัศน์ขายครับ ตอนนั้นพวกเขามองภาพเส้นทางของตัวเองว่าเป็นศิลปินคู่รักนักวาดมากกว่า แต่ด้วยความที่เอ็ดเนี่ยเขามีความสนใจในเรื่องลี้ลับมาตั้งแต่เด็ก เนื่องจากเขาเติบโตมาในบ้านที่เชื่อว่ามีผีสิงครับ เมื่อได้ยินว่าบ้านไหนมีผีสิงแล้วก็เอ็ดจะชวนลอเรนไปวาดภาพบ้านเหล่านั้นครับ แล้วเขาก็จะให้ลอเรนเนี่ยเอาภาพไปให้เจ้าของบ้านดู ทำให้พวกเขามักจะได้เข้าไปสำรวจในบ้านต่อครับ ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานของพวกเขา เอ็ดได้ศึกษาปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านผีสิง และเรียกตัวเองว่านักปีศาจวิทยา ส่วนลอเรนก็บอกว่าเธอมีญาณรับรู้สิ่งที่มองไม่เห็นมาตั้งแต่เด็กครับ พวกเขาเลยใช้ความสามารถนี้เข้าไปสืบสวนและช่วยเหลือบ้านที่บอกว่ามีผีสิง จนในปี 1952 พวกเขาได้ก่อตั้งองค์กรที่ชื่อว่า New England Society for Psychic Research หรือ NESPR ซึ่งองค์กรนี้ก็จะวิจัยแล้วก็สืบสวนด้านจิตวิญญาณและสิ่งเหนือธรรมชาติต่างๆครับ โดยเขาใช้ทีมสืบสวนจากหลากหลายความเชี่ยวชาญทั้งแพทย์ นักวิจัย เจ้าหน้าที่ตำรวจ พยาบาล นักศึกษา และสมาชิกจากศาสนจักร แม้ในหนังเราจะเห็นว่าพวกเขาร่วมมือกับคนของศาสนจักรอยู่บ่อยครั้ง แต่พวกเขาก็ไม่ได้รับค่าจ้างนะครับ ครอบครัววอร์เรนเนี่ยไม่ได้มีรายได้มาจากการสืบเรื่องลี้ลับ หรือขับไล่ปีศาจเลยครับ แต่สิ่งที่สร้างรายได้ให้กับพวกเขาจริงๆเนี่ยก็คือชื่อเสียงที่ได้มาจากการทำคดีเหล่านี้ครับ คู่รัก Warrens ออกบรรยายด้านปีศาจวิทยาตามมหาวิทยาลัยต่างๆครับ ในช่วงที่คิวแน่นเนี่ยพวกเขาบอกว่าเคยต้องบรรยายถี่ถึงวันละ 3 รอบตลอด 7 วันไม่มีพักเลยครับ และพวกเขายังเอาเรื่องราวลี้ลับที่พบเจอมาเอามาเขียนหนังสือ ซึ่งก็มีเล่มที่โด่งดังอย่าง The Demonologist ครับ ทั้งคู่ยังได้เงินจากการไปให้สัมภาษณ์และออกรายการโทรทัศน์ต่างๆ รวมถึงการขายสิทธิ์เรื่องราวสำหรับรายการทีวี ภาพยนตร์ โดยลอเรนนะครับได้รับค่าตอบแทนราว 150,000 ดอลลาร์สำหรับสิทธิ์ในเรื่องราวของหนังภาคแรก นอกจากนี้ครับครอบครัว Warrens ยังเริ่มเปิดทัวร์พิพิธภัณฑ์วัตถุอาถรรพ์หรือว่า Warrens Occult Museum ตั้งแต่ปลายยุค 70 ด้วย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมียูทูบเบอร์ที่ชื่อว่า Matt Rife เขาซื้อไปแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เปิดให้เข้าชมด้วย
Some are wondering if the edgy comedian is putting himself at risk.
I should probably collect stamps or something. Might be a little safer.
มีรายได้หลากหลายช่องทางขนาดนี้ แม้ว่าเราจะไม่สามารถบอกได้ชัดว่าครอบครัว Warrens ทำเงินจากเรื่องราวของพวกเขาไปมากเท่าไหร่ แต่จากผลงานมากมายที่เราได้เห็นและการพูดถึงพวกเขาอยู่จนถึงทุกวันนี้ มันก็คงมากพอที่จะบอกได้ว่าเรื่องราวของพวกเขามันเป็นตำนานจริงๆครับ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ตาม ส่วนเรื่องราวคดีลี้ลับเหนือธรรมชาติคดีสุดท้ายของคู่รัก Warrens ในโลกภาพยนตร์จะเป็นยังไง ไปชมกันได้ใน The Conjuring Last Rites เข้าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
And after all these years, it wasn't done with our family.
และนี่ก็คือทั้งหมดใน Move มัน EP นี้ ส่วน EP หน้าเราจะ Move ไปมันเรื่องไหนกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ